ครับ สวัสดีครับ พอดีวันนี้ครับ แฟนอยากกิน แมคโดนัลด์ครับ ผมก็เลยไม่ได้ไปซื้อครับ ก็ไปซื้อเฟรนช์ฟรายครับ เฟรนช์ฟรายที่โลตัสนะครับ เนี่ย ถุงหนึ่ง ห้าสิบกว่าบาท เขาลดราคานะครับ เอามาทอดให้ แฟนกินครับ ใช้เตาไฟฟ้านะครับ นี่จะเป็นเฟรนช์ฟรายใหญ่ครับ ดูดิครับ น่ากินมากเลยนะครับ เราจะได้ปริมาณที่เยอะกว่า เอ๊ะ ทำไมมันดูแข็งๆ ได้ไหมเนี่ย นี่นะครับ ต้องมีความอดทนนิดนึง เพราะว่า เราไม่มี กระทะหม้อแบบใน แมคโดนัลด์หรือใน เค เอฟ ซี นะครับ เรามาทอดในกระทะธรรมดาเนี่ยครับ ก็เอากระดาษ กระดาษรองนะครับ ไว้ซับน้ำมัน แล้วก็ใช้น้ำมัน ผมใช้น้ำมันองุ่นนะครับเมื่อกี้ น้ำมันธรรมดาให้เรากินกันนี่แหละครับ แล้วก็ ใส่ลงไปอย่างนี้เลย คือรอให้น้ำมัน น้ำมันร้อนก่อนนะครับ คือเตาไฟฟ้าก็นานหน่อยอ่ะ ประมาณ สี่ห้า นาทีได้นะครับ เตา เตาไฟฟ้าแบบนี้นะครับ มันนานนิดนึง เราก็จะได้เฟรนช์ฟรายแบบนี้มานะครับ ดูให้มันสีเหลืองๆอ่ะ อันนี้อาจจะ เดี๋ยวผมลองชิมดูก่อนนะ ว่ารสชาติเป็นไงแบบยังไม่ใส่เกลือ จริงๆต้องใส่เกลือนะครับ แต่นี้ยังไม่ใส่ ยังไม่ใส่นะครับ ลองกินดูก่อน อืม อืม รสชาติมัน ยังไม่ถึง ต้องนานอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ เราก็ซื้อ เข้าเซเว่นนะครับ ใช้คูปอง คือใช้ point แลกคูปองนะครับ แล้วก็ซื้อมาเป็น double ไก่ชีสแบบนี้นะครับ แล้วอีกอันหนึ่งก็จะเป็น เบอร์เกอร์กุ้งนะครับ นี่แหละก็คือเป็น คล้ายๆแมคโดนัลด์ของผมเองนะครับ แต่จะประหยัดกว่า เพราะอันเนี้ยสองชิ้นนี้รวมๆกันก็ ประมาณ เจ็ดสิบบาท ประมาณนั้นนะครับ แล้วเฟรนช์ฟรายก็ หกสิบ รวมกัน หนึ่งร้อยสามสิบ แต่ได้กินเยอะกว่า ได้เฟรนช์ฟรายเยอะกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูตอนทอดเสร็จดูครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ทอดไปด้วยกินไปด้วยมันอดไม่ได้อะครับ มันก็เลยเหลือแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดเราซื้อชิ้นใหญ่เนี่ย เราก็จะได้ ขนาดประมาณนี้นะครับ เทียบกับช้อนดูครับ จะใหญ่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราซื้อแบบเล็กอะพอทอดแล้วหดลงไปอีกก็จะเหลือเล็กนิดเดียวนะครับ อันนี้ครับแฮมเบอร์เกอร์นะครับ ที่เมื่อกี้ให้ดูนะครับ เตรียมเข้าไมโครเวฟครับ อันนี้ก็คือที่เหลือนะครับ ปิดไฟแล้วนะครับ ยังค้างอยู่ที่เตานะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปในไมโครเวฟนะครับ เข้าไปในไมโครเวฟแล้วครับ ตั้งไปสักสองนาทีเลยครับ รอบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะน่ากินน่ารับประทานขนาดไหนนะครับ
เห็นอะไรแวบเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้เราก็ได้แมคโดนัลด์ปลอมนะครับ ก็คือแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็เฟรนช์ฟรายตามที่ต้องการแบบนี้นี่เองครับ ใครอยากจะเอาไอเดียไปทำกินดูบ้างก็ได้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็จำราคาแมคโดนัลด์ไม่ได้นะครับว่าเท่าไหร่ แต่อันนี้รวมๆกันแล้วก็ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ น่าจะประมาณนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ นี่ครับ แต่ตอนนี้ผมยังกินไม่ได้มันร้อนไง ก็เลยต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงลองไปชิมกันเองนะ ซื้อมาชิมกันเองแล้วกันนะครับ จบคลิปแล้วครับ สวัสดีครับ